ลงทุนในตลาดหุ้นหรือว่า ลงทุนใน หุ้นไทยนะครับในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยอันนี้เนี่ยนักลงทุนเสียภาษีหรือไม่นะครับเป็นมีคนมาถามผมหลายคนนะครับก็ต้องบอกงี้ครับว่า แบ่งเป็นสองแบบนะครับนักลงทุนในหุ้นก็จะมีอยู่สองแบบก็คือแบบแรกก็คือซื้อขายเพื่อเก็งกำไรส่วนต่างนะครับหรือเราเรียกว่า capital gain นะครับก็คือซื้อมาห้าบาทขายสิบบาทได้กำไรห้าบาทกับแบบที่สองคือรับเงินปันผลของหุ้นตัวนั้นๆในแต่ละปีนะครับที่บางทีนักลงทุนที่คุณค่าก็จะเน้นกินเงินปันผลเพื่อที่จะเอาไว้กินตอนเกษียณนะครับขอแบ่งเป็นสองแบบนะครับก็คือลักษณะของการส่วนต่างราคากับเงินปันผล ส่วนนักลงทุนผมก็ขอแบ่งเป็นสองแบบเช่นเดียวกันก็คือนักลงทุนที่เป็นบุคคลธรรมดานะครับก็คืออย่างผมทั่วไปกับอีกแบบนึงก็คือเป็นลักษณะของบริษัทที่เป็นนิติบุคคลนะครับก็พวกบริษัทโฮลดิ้งต่างๆที่เข้าไปถือหุ้นต่างๆนะครับเอาแบบแรกก่อนถ้าเกิดกรณีที่เราขายหุ้นตัวนั้นแล้วเราได้ส่วนต่างของราคาซื้อมาห้าบาทขายสิบบาทได้กำไรห้าบาทถ้าเป็นบุคคลธรรมดา ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเราไม่เสียภาษีนะครับไม่ต้องจ่ายค่าภาษีนะครับแต่ถ้าเป็นนิติบุคคลเขาบอกว่าให้อันนั้นไปรวมในรายได้นะครับแล้วก็สรุปมาปลายปีว่าสรุปบริษัทคุณปีนี้รายรับของคุณเนี่ยมีกำไรหรือเปล่าค่อยไปหักภาษีในสัดส่วนนั้นแทน ย้อนกลับมานะครับขายซื้อหุ้นมาห้าบาทขายสิบบาทได้กำไรห้าบาทผู้คนธรรมดาไม่ต้องจ่ายภาษีนะครับไม่ต้องจ่ายภาษี แบบที่สองคือถ้าเป็นเงินปันผลเช่นเขาปันผลให้เรา ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเราซื้อหุ้นตัวนี้มาร้อยหนึ่งนะครับปีนั้นเราได้เงินปันผลห้าบาทนะครับ ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาจะหักภาษีณที่จ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ ของห้าบาทนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเช่นเดียวกันนะครับถ้าเป็นนิติบุคคลก็ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากันนะครับยกเว้นยกเว้นธุรกิจนั้นนะครับเป็นธุรกิจที่อยู่ในโครงการของ บี โอ ไอ นะครับหรือโครงการที่ส่งเสริมการลงทุนในประเทศเช่นโครงการโครงการพวกธุรกิจเกษตรนะครับธุรกิจที่ทำอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับหรือยางพวกนี้ก็ต้องไปดูว่าเขาปลอด เรื่องภาษีหรือเปล่านะครับก็แต่หลักๆจะไม่ง่ายคือถ้าเกิดเป็นเงินปันผลเนี่ยบุคคลธรรมดากับนิติบุคคลก็คือจะเสียภาษีหนักค่าใช้จ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ เวลาที่เขาจ่ายเงินปันผลให้เราเขาก็จะมีใบมาให้เราแล้วเราก็เปิดดูเขาก็จะบอกเลยว่าคุณได้เท่านี้หักภาษีไปเท่านี้นั่นเองนะครับสรุปง่ายๆสองอย่างนะครับก็คือว่าถ้าขายแล้วคุณได้ส่วนต่างราคาไม่ต้องเสียภาษีถ้าเป็นบุคคลธรรมดาถ้าเป็นนิติบุคคลก็เอาไปคำนวณตอนหลังเอากับรายรับประจำปีของบริษัทส่วนถ้าเป็นเงินปันผลก็เสียภาษีให้จ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มีความสุขในการลงทุนกันนะครับทุกท่านผมนิษณาถ กลิ่นทองคำสวัสดีครับ